สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ใหญ่เผามาแล้วพี่น้อง หัวเหลี่ยมแมบแมบมาแล้ว <laughs> มาพร้อมกับความจิตหน่อยที่เป็นพี่น้องแฟนคลับ FC พ่อแม่เอื้อยอ้ายน้องนุ่งเฮาสู้ขู่สู้คน คลิปนี้พาพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศตื่นเช้าเช้าแม่ลำเผาเราสิเฮ็ดอีหยังเนี่ยเราไปได้อีหยังมาบาดนี่เจ้าได้หยังมาแม่
สิทอดปลา
ฮะ
สิทอดปลาเนี่ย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 สิเว้าหนึ่งสู่ฟังนะ
ว่า
โอ้ยเว้าแล้วก็คันหัว อัน ตากกันปลาไว้
เออ
ตากไว้ว่าสิให้มันแดดเดียวแม่นบ่
อืมอืม
มันก็แดดเดียวนั่นล่ะแต่ว่ามื้อวานเผอิญว่ายามมื้อแลงมาฝนตก
อืม
ก็เลยลืมกู้ มันก็เลยเป็นปลาแดดเดียวกับฝนเดียว
กับอี
<laughs> ให้สิทอด
เทิงแดดเทิงฝน โอ
ปลาแดดเดียวกับปลาฝนเดียวเนี่ย
้ โอ้ โอ้
สองบวก
โอ
เลยทอด้ นี่ไม่เหนียว
โอ้ไม่ยังวะเนี่ย
นี่
อุปา
ว่าไง
โอ้เบิ่งหมามีเบ้าพี่น้อง <laughs> ลอกสกปรกหมาขี้คร้าน
นี่ไม่เหนียว น้ำมันฟงใส่คอมันได้ไหม
เอ้
นี่ไหม
ยพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะโอ้สมซื่อขนาดได้พี่น้องนี่ บางอย่างก่อนซื้อมัน
บักเหนียว
มึงเหนียว อบตตอนนี้เอิ้นบ่ติง บ่มีติง
ตีกระต่ายทิ่มซื่อเนี่ย
เอ้ยหักหลาย
ไล่หนีเพราะใช่ว่าสิหนีเนี่ย
ไปบ่หนีได้บ่
เพราะว่าตีกระต่ายทิ่ม
หญ้าปันซื่อติ
คันสินอนอยู่นี่กูก็ต้องอยู่นี่
หักหลายพี่น้องหักเจ้าของโอ้ย
น้ำมันฟงใส่คอมัน
สิไปบ้านแหมื้อนี้ได้ให้แม่ลำเภาทำอาหารให้ยามมื้อเช้า สิไปเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งทางเขื่อน นะครับมื้อนี้ไปกับทีมงานตัวเราใหญ่ฟิชซิ่ง หลายคนผู้ใหญ่บ้านอุดมแน่ผู้ซอยเกตแน่ผู้ซอยย่าแน่ <laughs> หลายๆคู่หลายๆคนนะมื้อนี้ทีมงานผู้เฒ่าพาพี่น้องครับไปนะครับเอาสิหมานบ่งวดนี้นะครับพี่น้องสิหมานบ่นะครับ พาพี่น้องเข้าไป กินข้าวปลาทั้งพุ่นนะครับ ทั้งนี้ปล่อยแม่ลำพ่อเป็นผู้จัดการ อยู่บ้านอยู่ซองน้ำลูกน้ำหลาน น้ำเฒ่าแก่น้อย พาพี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศถ่ายอยู่ทางบ้านยามมื้อแลงคอยเบิ่งผลงานกัน อันนี้มันยังพ่อเราทอดปลาให้เขาตายอยู่ นะครับ
หัวเขาเพิ่นกินยามมื้อเช้า
เอาหาข้าวกินยามมื้อเช้า
ยามมื้อสวยก็หากินปลาในหนองนั่นล่ะ
เนี่ย เอ้าว่าปั่นแขแต่บัดนี้ แขใครได้ยานว่าแนวอื่นเดียวหากินปลาอยู่ในห้วยในหนอง <laughs> อันหางยาวๆแม่ ว่ามันขี้โก้เด้ มันขี้โก้นอนอยู่นี่บ่ขี้โก้ <laughs> ขี้โก้นี่หมาขี้คร้าน <laughs> โอ้ยพี่น้องเลยความสุขสองเฒ่า ว่าท่านมีลูกมีหลานมีแต่หมานี่ล่ะหมาก็หยาบหยาบดอกแต่ละตัวนี่โอ้ยเบิ่งหมุนเข้าไปแล้วพุ่น ไอ้น้องเอามวนซืนนัวแซวกันนะครับฝากข้าวฝากข้าวไปหาพี่น้องเด้อติดตามทางคลิปเรียวช่องลำเภาตาลุวันนะครับแล้วก็ฝากทีมงานเข้าไปได้หลายคู่ได้หลายคน กับปีนี้นะครับพี่น้องทีมงานหนึ่งรุ่งที่ว่าอำนวยศิลป์นะครับพี่น้องปีหกหกหกเจ็ดเนาะแม่เนาะ แม่นบ่เหรอ
หกเจ็ดหกหกหกเจ็ด
หกหกหกเจ็ด ร้อยถามมันจะเฝ้ามันจะเฝ้าอยู่สั่งมั่งเลยพี่น้องเลย
ลืมปีลืมเดือนแล้วล่ะ
ลืมปีลืมเดือนนะเฒ่าแม่เจ้าของเฒ่าซื่อนี่ล่ะ
เอออย่าเฝ้ายังเฒ่าอีกอยู่
อืม อืมปลาแดดเดียวกับอีกฝนหนึ่งพี่น้องเลย จังปั่นเสือกล่ามวิ่งได้มันนี่
ปลาเดียวเดียวกับฝนเดียว
อืม อืม
หมู่ก็สิว่าคือใส่น้ำมันหน่อยแถมเพียง
เออใช่ไหม ครับ โอ้ยคักขนาดเลยพี่น้อง ทอดปลา ปลาไปใช้เบ็ดนั่นแหละพี่น้องปลาไปใช้เบ็ด เอามาตากไว้แม่พ่อว่าขั้วตากไว้รวดเทาว่าสั่น เฮ็ดเป็นปลาแดดเดียวเด้อว่าสั่นได้แดดเดียวอีหลีแต่ว่าแถมด้วยฝน
ไอ้หนีแม่เหนียวหนีแม่หนีแม่
ลุกเร็ว
หนีแม่
น้ำมันเต็ม ไปแล้ว
สมควร
ไปแล้วไปแล้ว
บอกแล้วว่าน้ำมันสิโป่งใส่
เอออยู่ร่วมกันสองเท่านะครับพี่น้องเอ้า แต่แม่ยายเผา ต่อไปแม่ยายเผาล่ำสู่พี่น้องเขาฟังม่วนๆนะครับขอบคุณความมาความแพงเราอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กับช่องลำเภาตาลุวันพาเพลินให้กำลังแรงใจขอบคุณเอื้ออายน้องนุ่งที่เขามาว่ายังติดตามคือเก่าเด้อยังให้กำลังใจสองเถ่าอยู่ผู้ทุกคนทักมาได้ผมขอเบิ่งในคอมเมนต์ หายไปใช้โดนแท้สองเถ่านี่ว่าท่าน คือว่าได้โทรศัพท์ไหมคือว่าเห็นเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าสั่นเพิ่นว่า
เก็บเก็บทางเดียวพี่น้องเก็บทางเดียว
กะเก็บ เก็บทางเลี้ยว เลี้ยวกะเฮ็ด YouTube กะเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้กำลังแรงใจ นะครับย่ำไปล่ำกะให้กำลังแรงใจนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากไม่ไกลกองกันนะครับเอาแม่ก็เป็นทำไมเถอะ
กำลัง
เอาออกเอาออกเอาออก เอออุ้ยมีพ่อเราบ่ถนัด
พอดี
อาหารไทยมีพ่อเราบ่ถนัดเด้พี่น้อง การทอดปลานี่เป็นอาหารไทยเด้นี่ ธรรมชาติอย่าน้ำมันฟงใจฮะว่าเจ้าของบ่ถนัดโอ้ยแม่เอ้ย โอ้ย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 
อืมพอดีหั่นละ
อืม อืม
ใหม่ๆแล้วก็แซ่บ
ฮะ
ใหม่ๆแล้วก็แซ่บ
โอ้ยหน่อใหม่ๆค่อยแซ่บปะนะว่าเว้ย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  อืม กินได้ทั้งไก่เลยนะครับ แซ่บนะครับพี่น้อง
กินนี่ใส่ได้เลย
สองเท่า ฮะ
กินใส่ได้เลย
กินใส่ได้เลยกินหอมบ่
กินเค็ม
ฮะ
กินสิไปทางเค็มหมุนเลยคุณ
เออล้างออกละล้างออกแน่จัง
ขนาด ขนาดฝนล่างไง
ล้างออกแน่ละละ อ่ะขออนุญาตว่าคำพี่น้องเข้าเดินทางไปทั้ง ลงหนองนะแม่เผาสารงานต่อเราเสียอย่างพี่น้องสู้เบื้องนั่น ติดตามกันไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอา
จ้า หลังจาก แต่งแนวอยากแนวกิน ให้อาจารย์ตายเพิ่นไปเอาป่ากับหมู่เพิ่นอยู่เคียนแล้ว แม่ลำเภาก็สิอยู่บ้านผู้เดียวบาดที่นี่ แม่ลำเภาก็สิ หา ปัดเฮียนปัดซาน ซักผ้าซักแพรล่ะพี่น้อง เอ้า <laughs> บ่เคยบ่เคยถ่ายอยู่ผู้เดียวก็เลยเป็น บ่นี่ปานใด ซักผ้าซักแพรเมียนเฮียนเมียนซาน เสียผ้าอาจารย์ตายแล้วไปหา บ้านโดนก็ไปหันมานี่ มาผาดเอาเหยาะไอ้แง่ไว้ น้ำเก็บเอา ซักผ้าซัก จักน้อย <laughs> บรรยากาศ ฝนตกลิ้นที่พี่น้องเมื่อวานนี่บ่มันลิ้นเหรอวะตกแกหีดนี่ล่ะ ฝนตกแกหีดนี่ กูยังน้ำก็บ่ทันแม่นบทมา ก็ส่งฝนดีอยู่ดอกปีนี้ ให้แหน่จักหน่อย กลับไปกลับมานี่ล่ะพี่น้อง จังใดก็ให้กำลังแรงใจแม่ลำเภา กับอาจารย์ตายช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินตอนนี้แม่ลำเภาก็ไปเฮ็ด คลิปเดียวนำ ในแนวตลกเฮฮา <laughs> กับอาจารย์ตายล่ะพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิม เอาเรื่องไปล้ำก็ไปคือเก่าหมู่บ้านก็ไปเอาก่อนล้ำน้ำอาจารย์อ้วนลงเหลียงเรื่องใหม่ แม่งา ปากไว้ สะไพ ปากลวง <laughs> แต่ก่อนล่ำมาใหม่แม่ลำเภากับสีทองบ่หลายก่อนดอกพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์อ้วนเราจะเน้นไปทาง เต้ยหลายๆปีนี้เต้ยหลายๆคือเก่า จ้าพี่น้อง เฮ็ดเวียกไปนำท่องก่อนลำไปพร้อมซักผ้าไปนำมันจังบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องคันเฮาท่องคันเฮาท่องดูๆมันก็สิได้จำเขา มันก็สิได้จำเขาบัดนี้คันเฮา จำติดปากแน่ เฮาก็สิได้ใช้ลูกเล่นของการ ของก่อนลำบทลำเนื้อลำมันสิได้ใส่อารมณ์ของในบทได้พี่น้อง เอาท่องไปนำเนาะพี่น้องเนาะฟังซอยกันคอมเมนต์มาเด้อว่าเป็นจังไดจังซั่นจังซั่นจังซั่นนะพี่น้อง เอาอาจารย์บนลงเลง รุ่งทิวามเลยศิลป์พี่น้อง บทกวีผู้แต่งแต้มเริ่มฉากหนึ่งมาตามบท อ้วนลงเล่นสุนทรพุทธผู้แต่งแต้มขยายเรื่อง อ้วนลงเลงสุนทรบุตรผู้แต่งมาขยายเรื่อง นิทานดีมาขายตามความสำราญบ่ต้องห่วง ยาปากไว้ลูกสะใภ้ปากลวงไขหัวก่อนสตาร์ทเครื่องเสนอเรื่องยุคสมัย เรื่องจากวงมันบ่ใช่ขอเริ่มใหม่ตามห้อยเดิมดนตรีเสริมให้ลืมลุกผู้นางโลกบ่เหงาง่วง รุ่งที่ว่าอำนวยสิน ขอแรงใจกลับมาครั้งนี่หากแม่นความหวัง คงคือกี่แต่คนสร้าง น้อมแนบลงโป่งใต้ฟ้า ขอกลับมา อีกเทื่อครั้ง ขอแฟนยองดังเก้าเดิม เด้อแฟน เด้อ รุ่งที่บ้านในศิลป์ขอ